หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำ หอบฝันข้ามโค้งมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน
ครับสวัสดีครับผมบ่าวหนองคายพาเว้าครับ ก็มื้อนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ก็ต่อเนื่องกับกับคลิปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับ <coughs> วงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ อ่า ก็มื้อนี้ก็บ่มีประเด็นหยังครับเว้าเรื่องข่าวคราวของเพชรลำเพลินที่ น้องคำหล่า เพิ่นไปถวายเสียงอยู่วัดหลวงปู่หมุนและก็ศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ ก็เรื่องของน้องคำหล่าที่ ไปล้วงไห ก็ได้ตัวเลขมาก็เป็น ก็มี เอฟ ซี เป็นบางส่วนที่ ถูกหวย หวยหวยลาวเนาะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ปรากฏการณ์หนึ่ง ที่ น้องคำหล่า ก็ได้ถวายเสียงแล้วก็ล้วงไหก็ได้เลขตัวเลขมาก็ตรงกับเลขหวยลาวที่ออกก็มี เอฟ ซี หลายคนที่ถูก ก็เลยได้มอบ เงินส่วนหนึ่งจาก เอฟ ซี ที่คนที่ถูก ถูกหวย ลาวนี่โอนมาให้ <coughs> น้องคำหล่า ก็เป็นก็หลายเติบหลายหนึ่ง ก็เบิ่งปรากฏการณ์แล้วก็ ผมคิดว่าก็ก็น่าแปลกเนาะก็น่าแปลกก็เลขมันก็ตรงกันก็ คนก็ได้เบิ่งผมผู้หนึ่งก็ได้เบิ่งกันกับ ผมก็ซื้อหวยบ่เป็นก็บ่จักก็เลยว่าเออ มันก็รู้สึกว่าแปลกๆขึ้นมา ก็ดีใจนำ อ่า เอฟ ซี น้องคำหล่า เนาะที่ ได้มีโชค ด้วยกัน ถูกหวย ลาว ส่วนตัวน้องคำหล่านี่ก็ก็ได้เบิ่ง คลิปของแม่สุภาพ ว่าน้อง มีความรู้สึกจั่งใด <coughs> ความรู้สึกจั่งใดที่ ร้องถวายเสียงอยู่ศาลแม่ฮันนี่เป็นหยังคือได้ไห้คือได้ฮ้องไห้ แบบ สะอึกสะอื้นเนาะ ก็น้องคำหล่าก็ได้ตอบ ย่าสุภาพว่า บ่ฮู้บ่รู้สึกโตก็รู้สึกโตว่าได้ได้ร้องเพลงขึ้นไปอยู่แต่ว่าเป็นหยังคือ มีความคิดมีความ บ่รู้สึกโตว่าเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้แต่ว่าก็ร้องเพลงจนจบ แล้วก็อ่าเลยถามว่ามันมันเลย เป็นเมื่อยๆเป็นคือจั่งไฟช็อตเนาะน้องเพิ่นว่า ก็เลยว่าก็เลยว่ามีความแปลกประหลาดว่าหรือว่า แม่ฮันนี่เพิ่นมาสื่อสาร อ่าน้องคำหล่า แล้วก็เลยผมก็วิเคราะห์คิดเบิ่งว่า นี่ล่ะความดีของ ความดี ความตั้งใจความมุมานะของน้อง คือน้องเป็นเป็นคนลักษณะว่ามีบุญจั่งหนึ่ง มีบุญที่ว่าน้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน มาตลอด ก็เลยมีส่วนมีส่วนหนึ่งที่ว่า พระสงฆ์องค์เจ้าหรือเจ้าที่เจ้าฐานเนี่ยเล็งเห็นมองมองในสิ่งที่ ว่าสื่อสารได้สื่อสารได้ช่วงประมาณหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ก็ เพิ่นไปขอพรก็บ่มีหยังกับ ก็บ่มีหยังหลายหนึ่งจะขอ ถวายเสียงเพื่อ สิให้เจ้าของเนี่ยประสบความสำเร็จให้วงประสบความสำเร็จ ขอมีการมีงานหลาย ให้หลายๆขึ้น ก็น้องก็ได้ เว้าในอยู่ในไลฟ์ ในคลิปของแม่สุภาพว่า ได้บน อยู่ศาลแม่ฮันนี่ว่าสิขอ ขอแม่ฮันนี่ว่า ฤดูกาลนี้ให้ได้จักสองร้อยแปดสิบงาน และสิขอกลับมาใหม่มาถวายเสียงใหม่ ก็ถ้าได้ก็สิมาถวายเสียงใหม่จั่งซี้นะ ก็เลยว่าอืม กับน้องก็มีความคิดเพื่ออยาก กระตุ้นวง แล้วก็สร้างทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างเพื่อจะให้วงไปมีการมีงานหลายๆ ก็เมื่อกี้นี่ก็ผู้สนชัยเพิ่นได้มาไลฟ์สดเนาะก็มี เอฟ ซี บางคนที่ไปเว้าเพิ่นว่า เป็นหยังค่อยไปหา อ่าวงนี้ไปหาน้องนี่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยเนาะเพิ่นก็ เป็นผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่าอันใด เพิ่นก็บ่ได้อยู่เลยเจาะจงว่าเออต้อง ต้องอยู่ในวงนี้ต้องไปวงนี้เพิ่นก็ต้องไปวงนั้นวงนี้อยู่ตลอดเนาะครับเพิ่นเป็นเป็นครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็บ่สมควรที่จะไปเว้าให้เพิ่นดอก เนาะเพิ่นไปในนาม เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ ของเพิ่น อ่าทางวงเพชรลำเพลินเนี่ยเพิ่นก็นับถือ นับถือปู่เพิ่น เพิ่นมีขันครูของปู่เพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นก็ไปจั่งซั้นเพิ่นก็ถูกต้องแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดผิดอิหยังก็บ่สมควรที่ไปเว้า ส่วนมากจะมีคน ที่จะ อิจฉาแหละเนาะว่าเอาว่าง่ายๆก็ว่าอิจฉาล่ะ คือบ่อยากให้คืออีกผู้หนึ่งสินะแต่ว่ามันก็เฮาก็เว้าคลิปที่ผ่านมาแล้วนะว่า มันเป็นไปบ่ได้ดอกที่จะเว้าให้เขาจั่งซั้นมันสิทธิส่วนบุคคลของไผของมันที่มาเว้าจั่งซั้นบ่ได้ เพิ่นสิไปไสก็เรื่องของเพิ่นเนาะ ก็ซั้นก็ห้ามกันเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วห้ามไป หม้องนี้เด้อเจาะจงให้แต่ผู้นี้ไปมันก็บ่ถูกต้อง ประเด็นหลายๆเรื่องนี่ คือ เอฟ ซี กลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ย คือบ่มักเขาเนาะครับเนาะบ่มักของวงเพชรลำเพลินเนี่ย ชอบที่เตะตัดขาเขาอยู่ตลอด ไอ้ผมนี่พลังบวกเนาะผมก็ ผมเชียร์นะฮะผมเชียร์วงเพชรลำเพลินผมก็ ผม ก็บ่ได้เว้าให้วงอื่นผมก็บ่ได้เว้าให้วงอื่นบ่พาดพิงกับวงอื่นอยู่แล้วแต่ว่าเฮาเชียร์อยู่ตรงนี้ เฮามักอยู่ตรงนี้เฮาก็เลยเชียร์อยู่ตรงนี้ เพื่อสนับสนุน ให้วงเพิ่นไปได้ไกลๆ กา นี่ครับ ไอ้สิเว้าเรื่อง กลุ่มปิดของเอ่อ แม่นกน้อยเนาะแม่นกน้อยเสียงอีสานเนี่ย ก็อย่าลืม เอฟ ซี ของเฮานี่นะฮะไทเฮาพลังบวกเนี่ย ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเพิ่นเด้อครับ อย่าลืมไปอุดหนุนเพิ่น เอ่อ ราคาบัตรกลุ่มปิดของ แม่นกน้อยเสียงอีสานนี่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกับ หมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชี หกหนึ่งหก เจ็ดสี่หนึ่ง สามหนึ่งสองหก นะครับ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีนางอุไร ชิมหลวงนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไป ซื้อบัตรในกลุ่มปิดซอยเพิ่นนะครับสนับสนุนอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็มากลุ่มปิดของ ของเพชรลำเพลินแล้วก็เฮาก็เลยไปซอยเพิ่น ก็น้องคำหล่ากันได้ ไปโชว์อยู่ในวงเพิ่นพร้อม ก็เฮาก็ไปติดตามผมผมก็ ซื้อบัตรเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเพื่อไป เบิ่งเพื่อไปสนับสนุน ของแม่นกน้อยวงของแม่นกน้อยเสียงอีสานนี่เนาะ แต่เฮาก็อย่าลืม ซื้อบัตร ไปซอยเพิ่นเด้อครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอฝากขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามผม อ่าซอย อุดอ่าซอย ซับสไครบ์ ซอยติดตามผมก็ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ ก็มีคลิปดีๆคลิปที่มีความเคลื่อนไหวของเพชรลำเพลินเนี่ยผมจะกะสิมา เว้า เว้าไป เว้าไปกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ได้รับทราบไปพร้อมๆกัน ก็ช่วงนี้ก็ ก็บ่มีหยังหลายครับมีมีเท่านี้นะครับที่ผมจะออกมาเว้า เพื่อจะให้ เอฟ ซี บางคนที่ยังบ่ได้รู้ความเคลื่อนไหวของเพชรลำเพลิน รับรู้ นะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีครับ